ด้านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานส่งมอบรถทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานนะคะร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่กรมแพทย์ทหารบกนะคะพลโทบุญยรักษ์ พูนชัยเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานในการส่งมอบรถทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานหรือรถทันตกรรมหมายเลข 04 ของกรมแพทย์ทหารบกให้แก่โรงพยาบาลอานันทมหิดลโดยมีพลตรีวิสุทธิ์ศรีจันทราพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลเป็นผู้รับมอบเพื่อใช้ในการให้บริการทันตกรรมแก่ทหารครอบครัวและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีตามโครงการรถทันตกรรมเคลื่อนที่ในหน่วยทหารทั้งนี้การสนับสนุนรถทันตกรรมพระราชทานในโครงการดังกล่าวของกรมแพทย์ทหารบกมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยทันตสุขภาพของประสบนิกรตามที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยทันตกรรมพระราชทานเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลซึ่งกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกได้สนองพระราชดำริโดยจัดทันตแพทย์และนายสิบทันตกรรมสำหรับรถทันตกรรมพระราชทานหมายเลข 04 เป็นรถที่มีความทันสมัยประกอบด้วยยูนิตทำฟัน 2 ยูนิตพร้อมอุปกรณ์ครบถ้วนติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในตัวเองพร้อมแอร์ปรับอากาศที่มีสภาพสมบูรณ์นะคะ